เราไปส่องความรู้สึกของเขากันดีกว่านะคะ The Tower นะคะ ความรู้สึกตอนนี้ของเขาว่าเขารู้สึกไม่มั่นคงมากๆเลยนะคะ เขารู้สึกว่า มันมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นกับเขาอะค่ะ อย่างที่เขาไม่ได้ตั้งตัวเนาะ อาจจะได้รู้ความจริงอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวคุณหรือเปล่า แล้วบางทีนะเขารู้สึกว่า มันเป็นพลังงานที่รุนแรงแล้วเขาแบบ ค่อนข้างที่จะตกใจนะคะ ตกใจกับสิ่งที่เขาได้รับรู้นะคะ แล้วก็ Ten of Wands 10 ไม้เท้า แล้วเขารู้สึกว่ามันหนักมากๆเนาะ เดี๋ยวขอเปิดเพิ่มนะคะ แล้วก็ The Devil <laughs> โอเค ขออีกใบเดี๋ยวนะคะ อีก2ใบ Ace of Wands แล้วก็ใบสุดท้ายเนาะ อ๋อ Empress โอเค เข้าใจแล้ว แม่หมอหิมเข้าใจแล้ว <laughs> ณ ตอนนี้ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณอะ มันเกินจะรับไหวแล้วอะ <laughs> เขาลงเสน่ห์คุณมากเลยนะคะ ด้วยความที่ เขาอาจจะไม่เคย เจอมุมเนี้ยของคุณอะ แม่หมอหิมไม่รู้ว่าคุณอะ ไปเตาะไปอะไรให้เขารู้สึกว่าเขาว่าไม่ไหวแล้ว อึดอัดมากๆเลย ถ้าแบบอยู่ห่างไกลกันเนาะ เขาก็รู้สึกว่า ไม่ไหวแล้วอยากจะสานสัมพันธ์กับคุณมากนะคะ เพราะว่าคุณเนี่ยเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์แล้วก็ มีเซ็กแอปเพีลเนาะ เสน่ห์ดึงดูดทางเพศเนี่ยสูงมาก นะคะ แล้วเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาว่าได้ที่คุณไปต้อเขาอะ เขาหวั่นไหวมากนะคะ แต่ก็เก็บทรงค่อนข้างที่จะดีอยู่ แต่ก็แบบ มีปฏิกิริยาบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย เขาทน เสน่ห์ของคุณไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยค่ะ คุณมีความแบบว่า เซ็กแอปเพีล ค่อนข้างสูงมาก แล้วก็มีความอ่อนโยนภายในตัวเองเนาะ มันเหมือนคุณมีสองขั้วในคนคนเดียวกันนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่า เอ้ยแบบ อยากจะแบบว่า เขาเรียกอะไรนะ คือผู้ชายคนนี้ ถ้าเกิดแบบคุณเป็นผู้หญิงเนาะ ผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างติด skinship นะคะ เขาก็อยากจะแบบว่าเราไม่ต้องตัวคุณอะไรประมาณนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นแนวแบบว่านิดนึงเนาะ ต้องบอกอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเขาอะมีความรู้สึกกับคุณค่อนข้างมากนะคะ แต่เก็บทรง แต่ตอนนี้ไอ้สิ่งที่เขามันสร้างไว้เนี่ยกำแพงเนี่ยมันได้ทลายลง เพราะคุณจะไปต้ออะไรเขาคะ คุณไปต้ออะไรเขานะคะ อันนี้อาจจะต้องปิดนิดนึงนะ เพราะว่ามันนะคะ คุณไป ต้ออะไรเขาทำให้เขาหวั่นไหวขนาดนี้คะเนี่ย <laughs> เขารู้สึกว่าแบกรับไม่ไหวแล้วกับความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ